มาก
ชื่อรุ่นผมขอพูดชื่อก่อนครับ เพราะผมพูดถึงมันบ่อยมากคือ
ได้ได้ค่ะ
Skillrun ครับ แล้วก็ที่ผมชอบรุ่นนี้ตัวนี้ก็คือว่ามีฟังก์ชัน parachute
อยู่ในตัวเดียวกัน
ใช่ซึ่ง parachute ก็คือการลากข้างหลังครับทำให้แข็งแรง
อยากลอง parachute ไหมคะ
โอเคครับ
ได้ S หรือ M ดีคะ
ผมไม่ชอบวิ่ง
เอาเบาๆก่อน เบาๆก่อน
จริงเหรอ ง่ายไปไม่เอา
เอา เอาโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
เอ็มผมไม่ค่อยเชื่อเลย
M ได้เลย ไปเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ ปล่อยมือเลย
โอ้ สวัสดีครับ ผมแมน Bizrunner นะครับ วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่ Technogym เอกมัยนะครับ เราจะเข้าไปข้างในนะครับ ดูว่าจะเจอใครนะครับ มา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปที่
อีกครั้งค่ะ
5 ของที่นี่กับ Technogym
ใช่แล้ว
แบรนด์ที่ดีที่สุดของวงการออกอุปกรณ์ออกกำลังกาย
<laughs> วงการออกกำลังกาย wellness
wellness ที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
กับอิตาลีนะครับ Made in Italy แล้วก็โดยแบรนด์อิตาลีนะครับ โอเคก็
โชว์มากๆได้ได้ค่ะ
ชื่อรุ่นผมขอพูดชื่อก่อนครับ เพราะผมพูดถึงมันบ่อยมากคือ Skillrun ครับ เป็นลู่วิ่งที่มี 2 ระบบนะพูดขายแทน
ก็คือมี
Multi Drive
ใช่ multi drive technology นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Technogym คิดค้นขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ treadmill ไม่ได้เป็นแค่ลู่วิ่ง เพราะว่ามันเป็นลู่วิ่งที่อยู่สามารถฝึก power training ได้
อ่าฮะครับ
ใช่ซึ่งปกติลู่วิ่งธรรมดาจะฝึก power training ไม่ได้ ตัวนี้เราจะมีความ มันจะมีkeyword หลักๆนะคะ speed endurance agility stamina
Agility Stamina โอเค Stamina ความนะความ
ก็คือเป็นการฝึกอึดความเร็ว
อึดความเร็ว
ทุกอย่างค่ะตัวนี้ตอบโจทย์
ความคล่องตัว โอเคนะครับอ่ะเข้ามาใกล้ๆเครื่องนะครับ
ใช่ <laughs> เชิญเลยค่ะ
สองเครื่องที่วางอยู่นี่คืออะไรฮะมันแตกต่างกันไง
อันนี้นะคะเดี๋ยวอเนตบอกก่อนว่าเราจะมีตัว TX 500 นะคะ Skill Run 5,000 Skill Run 7,000
ครับ
แตกต่างคือตัวมอเตอร์ตัวทุกอย่าง Functionality ใช้ได้เหมือนกันหมด ก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ตัว 7,000 ก็จะมี Biofeedback ที่แยกเท้าซ้ายเท้าขวา
ก็คือเวลาที่เรา step เท้าลงไปสามารถรู้ได้ว่าเท้าซ้ายลงมากกว่าเท้าขวาหรือเท้าขวามากกว่าเท้าซ้าย
ค่ะ
ทำไมต้องรู้นะครับ จริงๆใน Bizrunner เคยเขียนว่าจริงๆแล้วถ้าเรารู้ซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน เราจะรู้ถึงความแข็งแรงที่เท้าที่ไม่ balance กันอยู่ หรือบางครั้งบาดเจ็บอยู่เราก็รู้นะ
ใช่ค่ะรู้ค่ะ
เนี่ยเราจะได้รู้ก่อนที่จะไปมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบรุ่นนี้ตัวนี้ก็คือว่ามีฟังก์ชัน parachute
อยู่ในตัวเดียวกัน
ใช่ซึ่ง parachute ก็คือการลากข้างหลังครับในนักวิ่งมาราธอนทุกคนนะครับหรือความฝันของผมแล้วกันนักวิ่งของคนเดียวแล้วกันไม่ทุกคนแล้ว
<laughs>
ผมอยากวิ่งโดยมียางลากข้างหลัง
ค่ะ
แล้วผมก็เจอดราม่าประจำว่าเราไปลากข้างหลังเนี่ยไปขวางคนอื่น
เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ
ก็คือเป็นการวิ่งข้างหลัง ให้มีการดึงข้างหลังครับ
ก็คืออยู่ในบ้านอยู่ไหนก็ได้ ไม่ต้องไปข้างนอกไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะทำได้หมดเลย
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมก่อนที่จะไปถึงมากกว่านี้ก็จะคุยเรื่องพื้นฐาน material ก่อนนะ ที่ผมชอบอันนี้ก็คือตัว sled belt เนี่ยเป็นพื้นยางเนอะใช่ป่ะ
เป็น rubber ใช่ค่ะ
เป็น rubber ที่บอกมีความ
มีความ Shore hardness ของเขาอยู่ที่
นุ่ม
45 ค่ะ
มีความรู้สึกเหมือนเราวิ่งคอร์ดอะถ้าคนที่เคยวิ่งมาราธอนหรือวิ่งฝึกซ้อมนะจะไม่แข็งเหมือนถนน แต่จะมีความนุ่มเหมือนเราวิ่งคอร์ดตามสนามกีฬา แล้วก็โครงสร้าง แข็งแรง
โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนค่ะ รับประกัน
แล้วข้อดี sled belt อีกอย่างหนึ่งเป็นความรู้นิดนึงก็คือไม่ต้องหยอดซิลิโคนนะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องคอยเปลี่ยนเพราะสายพานมันจะไม่ยืด มันยืดไม่ได้นะครับ
ใช่ เรื่องสายพานนี่รับประกันได้เลย
หรอ
เพราะว่า work cycle ของเขาอะค่ะ 120,000 cycle ของเขาลดไปแค่ 0.4 mm เอง ซึ่งน้อยมาก
หรอ อ่ะงั้นมาลองดูหน้าเครื่องหน่อย มีอะไรบ้างครับ
ก็คือถ้าวันนี้session อยากวิ่งเฉยๆไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากก็คือกด
อืม
start ได้นะคะ เป็นวิ่งเฉยๆ หรือถ้าอยากเข้าไปเลือกว่าวันนี้อยากวิ่งเป็น sled เป็น push sled parachute run against resistance นะคะ 3 ตัวนี้ก็คือเลือกได้ว่า session วันนี้จะเอาอะไร
โอเคเราพูดเรา sled แล้วกัน
อ่ะสมมติวันนี้อยากเล่น sled
sled เลยแล้วกันนะ แล้วทำอะไรต่อครับ
เอากี่กิโลดีคะ อยากเข็นน้ำหนักกี่โลดีคะ อยากดันกี่โลดี
15 กิโล
โอเคค่ะ
แล้วไงต่อ10 เมตร
ระยะทาง 10 เมตรพอ
อ๋อมีระยะ10 เมตรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็โอเคบอก ถ้าเรา log in มันก็จะมีอายุแล้วก็น้ำหนักเราใช่ไหมคะหรือถ้าไม่
โอเค
log in ก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ
พร้อมหรือยังคะ start pushing ได้เลยค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นลู่วิ่งที่
แขนตรง
อ่ะ
แรงตัวเองเลยค่ะใช่
ดันงี้ โอ้โอเคครับไม่มีมอเตอร์
ได้อยู่ ได้อยู่
อ๋อต้องเร็วแค่ไหน
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ได้ละ
10 เมตร
ผมว่าสั้นเกินไปนะ
แล้วเขาก็จะมีเนี่ยพัก time เป็น rest time ใช่ไหมคะ
อ๋อพัก
30 วิ
30 วิแล้ววิ่งแล้วก็ปั่นอีกทีนึง
แล้วก็ต่อ คือเราสามารถเซตได้ว่า repetition เราอยากทำถึงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะระยะทางเท่าไหร่
อ๋อนี่ก็เพิ่ม น้ำหนักได้
เพิ่มได้เชิญค่ะ
25 กิโลเมื่อกี้10 กิโลง่ายไหม
<laughs> อีก 2 เมตรค่ะ เย้ ได้แล้ว เหนื่อยไหม เหนื่อย อยากลอง parachute ไหมคะ
ทำให้แข็งแรง โอเคครับ
ได้ parachute ก็จะมี accessories นะคะ ไซส์ของ parachute วันนี้
คือ
ยิ่งไซส์ใหญ่ ยิ่งต้องออกแรงเยอะ
อ่าฮะ
งั้นเอาไซส์ S หรือ M ดีคะ
ผมไม่ชอบวิ่ง
เอาเบาๆก่อน เบาๆก่อน
จริงเหรอง่ายไปไม่เอา
เอาโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคผมไม่ค่อยเชื่อเลย
M ได้เลย เอา three times เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
คือ
เขาก็จะมีคานตัวนี้ เป็น belt ขออนุญาตนะคะ
อ่า
แล้วก็ใส่ belt ลงเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ
ไม่รัดเลยเบามากเลย
โอเคค่ะโอเค
โอเค เฮ้ยพูดเล่นนะจริงเหรอเนี่ย
จริงค่ะ
วิ่งเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ ปล่อยมือเลย
โอ้ โอเคครับ เพื่อ ให้รายการ ไปต่อ เก็บแรงหายใจไว้
เก็บแรงก่อนค่ะเก็บแรงก่อนค่ะ
ดีครับ มีฟังก์ชันอื่นที่อยากรู้
ได้ค่ะ
เพราะว่า ลู่วิ่งตัวนี้ ความชันมากถึงเบอร์ 25
ใช่
ที่หาสเปคมา ตั้งความชัน น้อยไป
เอาให้สุดเลยใช่ไหมคะ
25 ครับ
โอเค
ความเร็วประมาณเบอร์ 5 เหมือนเรากำลัง ขึ้นเทรลจริงๆ หรือเบอร์ประมาณ 7 ชอบความชันระดับนี้มากเลย เอาจริงนะเริ่มหมดละ
หมดยังคะ
หมดละ เมื่อกี้ขึ้นเขาแล้ว
ลงเขาได้ไหมคะ
ตกลงเขาบ้าง
ตัวเนี้ยค่ะจริงๆด้วยมอเตอร์เขาและด้วย purpose ของเขาอะการฝึกมันเลยมีค่อนข้างหลายอย่างดีไซน์ถูกสร้าง research มากับผู้ใช้งานจริงๆนักกีฬาจริงๆ
ครับ การบริการเราไปบริการยังไงบ้างครับพอทราบพอเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเราดูแล after sales อย่างครบ
ครบถ้วน
ทันอยู่แล้วครบถ้วนอยู่แล้วนะคะก็เอาจริงๆมาลองดูที่โชว์รูมเองจะดีกว่าค่ะ
ครับ ได้ครับก็
เพราะแบบตอบโจทย์หลายหลายหลายคนทุกคนค่ะ
คือที่นี่ผมมาแล้วผมรีวิวไป5ตัวนะครับบอกเลยว่า ทุกตัวมีความน่าประทับใจจนน่าตกใจ
<laughs> แข็งแรงค่ะ
จริงๆเมื่อกี้ไม่ลองความเร็วในการวิ่งเนาะตัวนี้วิ่งได้ถึงความเร็วเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมง
30นะครับเท่าอิลิปคิปโชเก้เลย
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะตัวนี้แบบสาย performance แบบสุดจริงๆสายนักกีฬาหรือคนที่มี inspire อยากจะเป็นแบบว่านักกีฬาหรือฝึกซ้อมแบบนักกีฬา
ฝึกซ้อมแต่ว่าไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียวนะอย่างที่บอกก็
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ที่เบิร์นผมไปดูฝึก การ agility ก็คือการฝึกแรงต้าน
ใช่ค่ะ
นั้นเราก็วิ่งแบบเหมือนต้านกับ่น้ำอย่างเงี้ย
ใช ก็คือจริงๆตัวเนี้ยค่ะมันมี routine อยู่ก็คือเป็นโปรแกรมออกกำลังกายที่ปรับความเร็วและความชันให้อัตโนมัติและเขาจะบอกเราเลยว่าวันนี้คุณจะต้องวิ่งเท้าไขว้ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าไงที่วิ่งแบบนี้
ครับ วิ่งขาโปเหรอ
ใช่ใช่วิ่งขาปูที่แบบใน routine สอนหมดค่ะ
สอนหมด อ๋อจะมีสอนวิ่งแบบอยู่ข้างๆก็ได้เนาะ
ใช่
ในวิดีโอจะสอนอยู่
ค่ะ ใช่
ใช้ได้ทั้งวัน
ไม่ต้องกลัวเบื่อค่ะ
ไม่ต้องกลัวเบื่อนะครับและอยู่ที่บ้านดูดีด้วยใครๆก็บอกใช้ Technogym รุ่นท็อปขนาดนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณแอนเนตมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลตลอดแบบ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ทั้งวันเลยแล้วก็สนุกมากแล้วก็ทำให้ผมได้ความรู้ทำให้รู้ว่า
ยินดี
Technogym น่าจับจองน่าเจ้าของแค่ไหน
แน่นอน
ที่เหลือก็แค่เงินในกระเป๋าแหละที่นี่มีระบบผ่อนไหมครับ
เข้ามาคุยกันก่อนค่ะ เข้ามาดูของ เข้ามาดู equipment ของเราก่อน ใช่ค่ะ
เรื่องจ่ายเงินว่าทีหลังนะครับ
ถ้าเกิดว่ารักแบรนด์เราแล้วไม่ใช่ปัญหาค่ะ
โอเคครับ Technogym อยู่ที่เอกมัย
เอกมัยค่ะ
ตำแหน่ง location เรียกว่าอะไร
เอกมัยคอมเพล็กซ์ค่ะ เลยซอย 19 มานิดนึง
19นิดนึง
ใช่ค่ะ
ตึกสี
ตึกสีดำโลโก้สีเหลือง
ดำดำโลโก้สีเหลืองนะครับเขาบอกว่าคนที่นี่นะกรีดเนื้อกรีดหนังออกมาจะออกเป็นเลือดสีเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะ สีนี้เลยค่ะ
สี Technogym เลยครับ
ใช่
โอเคนะครับวันนี้ผมแมน Bizrunner นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งถ้าไม่ชอบก็กดคอมเมนต์ได้นะครับ ก็จะได้ไปพัฒนาตัวเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ